สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเรื่องการอัปเดตระบบ Google Play แล้วก็การอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ One ยู ไอ นี่เป็นซอฟต์แวร์ของ ซัมซุง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ยตามลูกศรเลยนะครับ พอเห็นการตั้งค่าก็แตะเข้าไป เสร็จแล้วเพื่อนๆดูมาล่างสุดนะครับคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ เกี่ยวกับโทรศัพท์ พอเจอปุ๊บก็แตะเข้าไป เสร็จแล้วหน้านี้เป็นหน้าที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ของเรานะครับ มาดูคำว่าซอฟต์แวร์นะครับ อยู่ตรงกลางๆเลยนะครับ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ เห็นปุ๊บตามลูกศรเลยครับ แตะเข้าไป เอ่อ จะเห็นว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ในในโทรศัพท์นี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน One ยู ไอ Core นะครับ ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวที่เราจะอัปเดตนะครับ และอีกตัวหนึ่งคืออัปเดตระบบ Google เราต้องอัปเดตระบบ Google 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 Play จะเอ่อประกอบไปด้วย Play Protect Play Store และฟังก์ชันอื่นๆอีกเยอะ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เรียบร้อยเรากลับมา กลับมา มาหาคำว่าความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ตามลูกศรเลย ความปลอดภัยและเป็นและความเป็นส่วนตัว แตะเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆมาดูคำว่าตรงกลางๆนี้นะครับ มีคำว่าอัปเดต เพื่อนๆแตะเข้าไปนะครับ เอ่อ มันจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือว่าการอัปเดตความปลอดภัยกับอัปเดตระบบ Google Play การอัปเดตความปลอดภัยเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ตัว One ยู ไอ ที่ผมได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วนะครับ แตะเข้าไป ตอนนี้เรากำลังอัปเดตซอฟต์แวร์ของระบบมือถือ ซัมซุง นะครับ ผมใช้ ซัมซุง นะครับ แต่ Android ทั้งหมดก็ใช้ได้ iPhone ก็มีนะครับ เพียงแต่ว่าการเข้านี้อาจจะมีความแตกต่าง ถ้าเพื่อนๆดูก็ลองไป Apply ดูหัวข้ออะไรอาจจะนิดหน่อยอ้าวขึ้นมาแล้วนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์ของคุณเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วเวอร์ชัน One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง คือตรงกับ ข้อมูลเมื่อกี้ที่เราได้ดูกันมานะครับ คือตัวนี้ต้องพยายามอัปอัปเดตนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นตัวที่ช่วยในการป้องกันปัญหาต่างๆให้เรานะครับ โอเค หลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์ของโทรศัพท์แล้วนะครับ เรากลับมา มาอัปเดตระบบ Google Play กดเข้าไปนะครับ อัปเดตระบบ Google Google Play ลองตรวจดูซิ ว่าอัปเดตโอเค ของผมเนี่ยผมอัปเดตบ่อยๆนะมันจะขึ้นคำว่าอุปกรณ์ของคุณเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วเวอร์ชัน Android สิบสาม การอัปเดตระบบ Google Play หนึ่ง สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ด้านล่างเนี่ยมันจะมีปุ่มนะครับ ตรวจสอบอัปเดตคือถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจเนี่ยเพื่อนๆก็แตะเข้าไป แตะไปดูอีกทีนึง มันก็จะ search อีกทีโอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค คือจริงๆการอัปเดตในเครื่องมันมันจะมีหลายตัวมากแต่ตรงนี้มันเป็นตัวที่ง่ายที่สุดที่ผมนั่งดูมาแล้วนะครับ เพื่อนๆได้อัปเดต ซอฟต์แวร์มือถืออัปเดตระบบ Google Play ซึ่ง Play Store กับ Play Protect เดี๋ยวผมพาไปดู Play Store นะครับ เพื่อนๆดู หน้าคำว่า Play Store Play Store นะครับ Play Store นะครับ พอเห็น Play Store ปุ๊บ ตามลูกศรเลยครับแตะเข้าไปมองไปด้านขวาไอคอนที่เป็นรูปตัวคนนะครับอันนี้เป็นตัวเมล Gmail ของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แตะเข้าไป แตะเข้าไปเสร็จแล้วก็มาตรงคำว่า ตาการตั้งค่านะครับตามลูกศรเลยนะครับอยู่ด้านล่างสุดเลยการตั้งค่าแตะเข้าไป พอแตะเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆมาดูล่างสุดมีคำว่าเกี่ยวกับนะครับเกี่ยวกับ Play Store Version Build การรับรองอุปกรณ์แตะเข้าไป พอเพื่อนๆแตะเข้าไปปุ๊บเนี่ย เพื่อนๆดูด้านล่างเนี่ยครับมันจะมีคำว่าอัปเดต Play Store ข้างๆจะเป็นคำว่าดูข้อมูล ข้อมูลเพิ่มเติมไอตัวอัปเดต Play Store เนี่ยนะครับ เอ่อ จริงๆมันก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราไปอัปเดตตัวระบบ Google Play เรียบร้อยแต่แต่ดูนะครับอันนี้ อันนี้ก็อัปเดตได้ Google Play Store เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะพอเราไปอัปเดตตัวระบบมัน ระบบ Google Play ตัว Play Store กับ Play Protect เนี่ยมันก็จะอัปเดตโดยอัตโนมัตินะครับ โอเค ผม เอ่อให้เพื่อนๆช่วยดู ตรงนี้นะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมตัวนี้สำคัญนะครับ เป็นรายละเอียดที่ให้เราเข้าใจในเรื่องของระบบ Pay Google Play นะครับ Google Play Store Play Protect แล้วก็รายละเอียดอื่นๆอีกเยอะนะครับ อ่ะ ลองดู โอเค เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนิดหน่อยก่อนจบนะครับ เอ่อบรรทัดแรกเลยนะครับ การอัปเดตระบบ Google มอบฟีเจอร์ใหม่ๆที่มีประโยชน์ ซึ่งทำให้อุปกรณ์ Android ของคุณปลอดภัยและน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นรวม ถึงการอัปเดตรวมถึงการอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android และบริการหลักๆของ Google Google Play และบริการ อ๋อ Google Play Store และ บริการ Google Pay การอัปเดตของระบบ Google มีให้สำหรับอุปกรณ์ Android ทั้งหมดที่ Google รับรองเช่น ก็ไล่มาเลยนะครับ โทรศัพท์แท็บเล็ต Android ที วี ยานพาหนะอุปกรณ์ อุปกรณ์โคม โอ้โห มันอัปเดตหมดเลยนะครับ ครั้งเดียว คือที่เราทำเนี่ย คืออัปเดตทุกเรื่องเลยนะครับ โอเคครับ ผมคิดว่า เอ่อ เพื่อนๆคงเข้าใจถึงการระบบ คือการอัปเดตระบบซอฟต์แวร์ของเครื่อง การอัปเดต ระบบ Google Play นะครับ เรียบร้อย คือถ้า อัปเดตทั้งสองระบบนี้เนี่ย สิ่งที่ดีคือมันจะป้องกันเรื่องของการติดไวรัส การแฮ็กอะไรต่างๆได้นะครับ โอเคครับ โอ้เดี๋ยวผมขอขยายนิดนึง คือด้านล่างเนี่ยก็จะมีเรื่องของ รายละเอียดต่างๆ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ อ่านดูนะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันจะเป็นตัวที่อธิบายว่าที่เราเราอัปเดตไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันครอบคลุมคุมอะไรบ้าง เอ่อ ท้ายสุดนะครับ อย่าลืมหลังจากอัปเดตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รีสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ติดขัดกันยังไงก็ ไว้ว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ